เมื่อวานนี้ทางคุณวิรัชร่มเย็นสสระนองประชาธิปัตย์ที่ ตัวเองไปปรากฏในคลิปก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเพราะว่าพรรคเพื่อไทยบอกเดี๋ยวจะฟ้องหมิ่นประมาทไปกล่าวหาว่าพรรคเพื่อไทยเขียนบทจัดฉากกำกับถ่ายทำ เมื่อวานผู้สื่อข่าวไปถามคุณวิรัชคุณวิรัชก็บอกว่าจะฟ้องก็เชิญตามสบาย เรื่องนี้ตนชี้แจงไปแล้วหลายรอบโดยเชื่อมโยงให้เห็นว่าคุณพสิษฐ์ศักดานรงค์อดีตเลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยแบบไหนยังไง แต่นายพสิษฐ์ไม่ใช่เพื่อนร่วมรุ่นปปร.ของตัวเองแต่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นปปร.รุ่น 13 ของนายวรวุฒินวโภคินกระเป๋าเงินของพรรคประชาธิปัตย์ นี่ครับ โดยตนบอกว่าไม่ได้สนิทกับนายพสิษฐ์ก็ยืนยันว่าสิ่งที่พูดคุยกับนายพสิษฐ์เป็นลักษณะถามมาตอบไปตามมารยาท ไม่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกพรรคเพื่อไทยระบุจะมีคลิปภาค 2 ตามมาอีก คุณวิรัชก็บอกไม่เป็นไรทุกอย่างต้องพิสูจน์กันมั่นใจว่าชี้แจงได้ เมื่อถามว่านอกจากพบกันที่ร้านอาหารย่านประชาชื่น เคยไปนั่งพบนายพสิษฐ์มากกว่า1ครั้งหรือเปล่า คุณวิรัชก็ยอมรับบอกว่ามีไปกินข้าวกันอีก แต่ขออนุญาตให้เขาพูดออกมาก่อนจึงค่อยชี้แจงเพราะจะได้รู้ว่ามีกระบวนการแอบถ่ายยังไง ยอมรับว่าการไปพบกันทุกครั้งไม่เคยแจ้งพรรคทราบ จนพอเห็นคลิปจึงรู้ว่าก้าวเข้ามาในวังวนซะแล้วเรื่องนี้ทำเป็นกระบวนการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน เมื่อถามว่าแสดงว่าก่อนหน้านี้นายพสิษฐ์เคยเชิญไปหลายครั้งเพื่อจัดฉากสร้างสถานการณ์คุณวิรัชก็บอกว่าคิดว่าเป็นเช่นนั้นเพื่อสร้างสถานการณ์หลักฐานผูกโยงเพื่อดำเนินการกับพรรคประชาธิปัตย์เมื่อถามว่าเชื่อว่าจะมีคลิปอื่นๆตามมาอีกหรือเปล่าคุณวิรัชก็บอกว่าไม่ทราบแต่เป็นไปได้ถ้าแอบถ่ายโดยเจตนาร้ายตนไม่ทราบมาก่อนว่ามีการแอบถ่าย ต่อก็ถามว่าการรับประทานอาหารกับนายพสิษฐ์เคยพูดถึงเรื่องคดียุบพรรคหรือเปล่าคุณวิรัชก็บอกไม่มี ไม่ได้พูดเรื่องประเด็นที่สืบพยานกันพูดคุยก็ธรรมดา แต่ไม่ได้แจ้งในชวนหลีกภัยหัวหน้าทีมสู้คดียุบพรรคให้ทราบเพราะไปในนามส่วนตัวเรื่องนี้เราไม่สามารถเบี่ยงเบนประเด็นของศาลรัฐธรรมนูญได้หรอกเพราะศาลก็มีระเบียบกติกาและก็เชื่อมั่นในองค์คณะของตุลาการถามบอกว่าการพบกันครั้งล่าสุดคุณพสิษฐ์พูดว่า คุณวิรัชชอบโยนงานหนักๆมาให้ทุกที แสดงว่าเคยขอให้คุณพสิษฐ์ทำอะไรให้หลายครั้ง คุณวิรัชก็บอกว่าไม่มี ไม่เคยขอให้นายพสิษฐ์ช่วยทำอะไรเนื้อหาที่คุยกันไม่สามารถโน้มน้าวศาลรัฐธรรมนูญได้เลย กินข้าวไปก็คุยกันไปบางทีเขาพูดมาเราก็ตอบไม่ได้ทุกข้อซึ่งการไปกินข้าวกันทุกครั้งนายพสิษฐ์เป็นคนนัดทุกครั้งตัวเองไม่เคยไปนัด เมื่อถามว่าขณะนี้นายวรวุฒิเดินทางไปต่างประเทศแล้ว ชื่อว่ามีส่วนร่วมในกระบวนการหรือเปล่าคุณวิรัชก็บอกวันแรกที่แถลงข่าวตนไม่แน่ใจแต่เมื่อเช้านี้มีข่าวว่านายวรวุฒิไปต่างประเทศก็ต้องดูอีกทีว่าเป็นยังไง ยืนยันว่านายวรวุฒิไม่ใช่คนของพรรคและไม่เคยเดินตามคนในพรรคเนี่ยครับคือก็นี่ฮะก็ถามบอก คุณจตุพรพรหมพันธ์สสพรรคเพื่อไทยระบุว่าคุณวิรัชรู้ดีว่านายวรวุฒิเป็นมือทำงานให้กับนายวิรัช กล่าวว่าไม่มีเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้พรรคพลังประชาชนเคยถูกถ่ายคลิปจนถูกยุบพรรคมาแล้วเกรงว่ากรณีนี้พรรคประชาธิปัตย์จะถูกยุบเหมือนกันหรือเปล่า คุณวิรัชก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันเป็นคนละกรณีกันชื่อว่าคลิปที่มีตนเกี่ยวข้องจะไม่กระทบต่อคดียุบพรรคหากเราเชื่อมั่นในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับก็ล่าสุด